สวัสดีจ้าพ่อ
ว้ายก็เสียงใสแท้มาเนี่ย
<laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นคนเช้า
บ่เช้าบันไดที่พ่ออากาศดีซื้อที่มันสิเที่ยงแล้วดินี่นะ
แม่นหมูหาโมงกว่า
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่แล้วพ่อว่างบ่จ้า
โอ้กะ ตามเคยตามสบาย
อืมว่างเสมอเมื่อเธอต้องการว่าสั่น
บ่ได้บอกได้นั่น
<laughs>
บอกเองเด้อเด้อ
เว้าเองติ
เออ บอกเองเออเองนั่นเด้อ
ว่าสิมาแต่เช้ากว่านี้อยู่ย้านพ่อบ่ทันได้แล้วเวียกแล้วงานก็เลยบ่ทันได้โทรหา
คันเวียกน่ะบ่คันคันว่าเวียกน่ะบ่บ่ว่างจักเทื่อดอก
โอ้ คนมีการมีงานติ
โอ้ยน้ำมนต์คน หาเราเห็นเนาะ
<laughs> แต่ว่าบังเอิญว่าเป็นงานสบายที่เป็นงานของเจ้าของติ
แม่น
ทำเมื่อไหร่ก็ได้
ทำเพื่อ ทำเพื่อชีวิต
ค่ะ
ถ้าไม่ทำชีวิตก็เอาไม่รอด
ค่ะพ่อ
อืม พอได้ค่าขนมนมเนยพอเขาค่าน้ำไปแล้วเห็นงานก็ได้
อืม
พอได้อยู่ได้กินเลี้ยงเจ้าของมากันละ
จ้าพ่อ
อืม บ่มีเมียเลี้ยงแล้วเลี้ยงเจ้าของเลย
วันน่ะ
อ่าแต่ก่อนมีเมียเขายังเลี้ยงเด้
<laughs> จ้า
อืมเขาเฮ็ดกับของกำนันที่กำสื่ออยู่สื่อกินเขามีแต่เขาเด้
ค่ะ
เขาบ่มีแล้วเขาเฮ็ดเองตัว
โอ้ยดูแลเจ้าของแหละติ
บ่เฮ็ดเองก็สิตายตัวบัดนี้
<laughs> แต่ว่ามันบ่ยากดอกเดี๋ยวนี้ย่างไปไสก็ว่าแต่มีเงินก็ได้กินโลดดอก
โอ้ยเขาบอกขอเขาบ่ให้แหละ
จ้า
เขาสิไล่ออกจากตลาดติ
<laughs>
อ่า ชีวิต ก็เป็นดิ้นรนไปเรื่อยๆอืมสู้ไป
ค่ะพ่อ
จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย
ค่ะ
จุดนัดพบนั่นแหละทุกคนแหละ
โอ้ยหม้องเดียวหม้องเก่าผู้ใดก็ต้องไปหม้องนั้นติ
จุดนัดพบ
<laughs>
อ่า เป็นยังไงเลขเขามันคือสุยกับสุยเนี่ยแต่มันได้ว้ามันคือสุยไอ้เซียนส่อง
โอ้ ย เกือบแม่นแตกสามโตตรงๆพ่อมันละเป็น
เนี่ยมันแต้มเดียวหนึ่ง
โอ้ ยให้ซี่
พอมันเลขออกตัวเก่านะมันดานออกตัวกลับมันเนาะ
ค่ะ
ออกสองอันหกห้าแล้วมันออกสองห้าหกผู้ได้สิไปขึ้นพ่อเนาะ
โอ้ยพ่อละให้มาคักแน่สองสี่หกว่าซั่นแต้มเดียวเบิ่งก่อนนะ
เออนั่นน่ะ
มันเป็นหยังคือเป็นซั่นหือ
หลังแม่สั้นหลังยังว่ามันทุยคือว่าไงยังว่าสู่ฟังแล้วมันสิมันสิตรงมันก็บ่ตรงนะมันมีอ่ามันนี่ล่ะมันคัดคัดคัดเคิดอยู่นี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเรื่อยนี่ไปก่อนเดี๋ยวจะสามตัวตรงให้
อืมวันเกิดเดือนเกิดมันมักเป็นติ
เป็นเป็นทุกปีนั่นแหละแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยบ่ค่อยเสี่ยงโชคเด้
อืม โอ้พ่อก็บ่เสี่ยงคือกันติ
อืมเดี๋ยวหาก็ลงทุนของหนึ่งร้อยหนึ่งกันนะ
<laughs> เจ็บปวดไอ้สุยไทยยังมาสุยลาวอีกโอ้ย
เออนั่นแหละโอ้ยเป็นว่า เทวดาไม่เห็นใจเราเลย
อืม
อืม บ่ฝันพ่อฝันพ่อที่ท่วงมันจะหรอก
ค่ะ
อืมเครียดแบบนี้ท่านที่ว่าท่าน
เออ
เป็นยังท่านเทศกับผมแบบนี้
สิถามอยู่ดอกติ
แต่ที่ถามเดี๋ยว ลองฝันเห็นเบิ้งถามคัก
ค่ะ
อืม กองที่ปริญญาเนี่ยเรามาหากัน
<laughs> เพิ่นก็สิบอกว่าโอ้ยก็แบ่งให้ผู้อื่นนำแหน่สิว่าดิเนาะ
โอ้ยก็เห็นว่าก็ได้เนาะ เทวดาก็สิมีผู้เดียวหมอสิมีหลายคนอยู่เนาะ
<laughs> เอามื้อนี้ล่ะเอาคืนแหน่มื้อนี้ตรงๆแหน่เถาะฮึ
เทวดาเอ้ย ขอพรจากเทวดานี่แหละ
ค่ะ
ท่านให้ก็ได้ท่านไม่ให้เราก็ไม่ได้
ค่ะพ่อ
อย่าสิอย่าสิว่าโอ้ยข่อยลืมเจ้าสิว่าในเวลาถาม
<laughs>
อ่ะ มันจะเป็นของเฮาจังมือหรอก
ถูกต้องค่ะพ่อ
เด่นวิ่งรูดวันนี้ลาว เด่นไปที่สี่กับเจ็ด
เด่นวิ่งรูดสี่กับเจ็ดค่ะ
อีหยังคือมันก็สุยกับแต่สูทานี่มัน
อืม เข้าแต่เลขวิ่งเลขวิ่งมาทั้งสองตัวดิ
แม่นอยู่แต่มันบ่เข้าคู่สีเฮาบ่ค่อยพอใจดี
ค่ะพ่อ
อืมเฮาตรงนั้นมันเข้าเป็นคู่มันเคยเข้าเป็นคู่เนาะ
แมนจ้า
นั่นเดี๋ยวเรามาสามคู่คนนี้จะมาสุยอยู่นี่ห่วย
บ่ไหวดิติ
ห่วยบ่ไหวแล้ว อืม ยังขี่ได้ก็เออเขาจักตัวนึงล่างมันกันบนมันกัน
ค่ะ
ล่างหกตัวแต่ยังดีใจอยู่เนี่ยเขาจะเรียกวิ่งมันผู้ใดเขาที่วิ่งเนาะ
จ้าพ่อ
อืม อ่าเด่นวิ่งรูดสี่กับเจ็ด
ค่ะ
มีหกสี่
จับคู่หกสี่ค่ะ
สองสี่
สองสี่
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อืมเอาไปสามคู่นี่พ่อมึงมันจะบอกเขาอีกบ่เลยบ่แรง
บุ้ยได้แค่สามคู่บ่พ่อ
ไอ้สามคู่เท่านี้แหละ
อืม
เอาซ้ำนี่แหละมันต้องเอาลายหรอก
ค่ะ
เขาคือเก่าเขาไม่ใช่เขา
เข้าเข้าเข้า
หันโบเขาให้เป็นเรื่องยังสวยกันวะ
<laughs>
เงือดเงือดหลาย <laughs> ต่อไปก็สามตัว
ค่ะ
สี่เจ็ดแปดเม็ดเดียว
สี่เจ็ดแปดค่ะ
อืมเม็ดเดียว
โอ้ คัดเน้นๆให้เลยตัวนี้
อืมสอบมึงเนี่ยเบิ่งสังเกตเบิ่งหันหายไปสี่หายเป็นสองสี่หก
ค่ะ
มันจะสวยอีกบ่มันนี่สองเครื่องลองสังเกตเบิ่ง
ค่ะพ่อ
มันจะเป็นสองแล้วมันจะเป็นสี่หกแปดบ่นี่เอา
นั่น ห่วยห่วยห่วย
อืม
กันไว้แน่เนาะถ้าไผสิเล่นสามโตเนาะ
เออถ้ามันสวยมันก็จะสวยอยู่สันตัว
ค่ะพ่อ
อันบ่สวยมันก็จะมาตรงๆนี่ล่ะ
สี่เจ็ดแปดป้าบโหลดตี
หวยแต่เบิ่ง
<laughs> บ่เตะไปใส่ดอกเตะเข้ากูเจะคว้าของโลด
เออคุยไปสันคนมาคุยเนาะ
ค่ะ
บ่คุยกันบ่บอกมันก็บ่ได้หัวเด้
จ้าพ่อ
เอาอีกแล้วเขาว่า เอากันอีกแล้วสองคนเดียวกัน
<laughs>
หัวกัน
ค่ะพ่อ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
เออแล้วก็พี่บ้า
เลขผีบ้าค่ะ
เห็นบ่เลยพี่บ้าออกสองงวดซ้อนเลยเนาะ
ค่ะพ่อ
อ่านี่
<laughs>
ด่ามันจะบอกว่าที่เป็นยังไงผีบ้าพาเพลินเก้าสองเก้าห้าห้าสอง
ค่ะ เก้าสองห้าห้าห้าสองบ่พ่อ
เก้าห้าห้าส้อง
โอ เก้าห้าห้าสอง
อืมที่ออกหาหาได้บอกหาออกหามาได้
<laughs> ได้ยินว่าหาหาว่าหันนี่ก็เลยโอ้
นั่นเนี่ยเออว่าหูหาเรื่อง
อืมห่วยห่วยบ่มาว่าหันออกสองสองแล้วนี่มันสิเป็นหาหาอีหลีซะบ่
แรกแยะเพราะมันต้องน้ำมันเนาะ
ห่วย ว่างหันเบิ่นอยู่เด้อเลขล่างสี่โตหันน่ะ
เออมันกระเบิ้ลทุกเที่ยวละงวดก่อนมันกระเบิ้ลสองสองหน้าเมือนบอก
อืมงวดก่อนบ่พ่อ
สองสองเก้าสอง
โอ้สองสองออกสองเที่ยแล้วตัวนี้
แม่นสองเที่ยแล้วจังก็ไปจะสั่งมันอยู่เลยนี่มันเต้นไปหันขวบกันไปหัน
โอ้ห่วยห่วยมื้อนี้สิบ่เป็นหาหาของเฮาซะบ่น้อติดไว้จักหน่อยอยู่ดอก
เอาเนี่ยเอาเอาน้ำปลาเจ้าของเลยที
แม่นจ้ะ
อ่าทีนี้ก็ไปที่เก้าเสียน
ค่ะพ่อ
เก้าเสียนก็มีสองแปดหนึ่งแปดศูนย์แปด
สองแปดหนึ่งแปดศูนย์แปด
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
สองหกหนึ่งหกศูนย์หก
สองหกหนึ่งหกศูนย์หกค่ะ
เออ พูดนะครับอันนี้เป็น แล้วก็ไปที่ฮานอย
ค่ะพ่อ
ฮานอยวันนี้เด่นวิ่งรูดเจ็ดกับสี่
เด่นวิ่งรูดเจ็ดกับสี่ค่ะ
เจ็ดกับสี่เจ็ดเอาอะไรเอาเจ็ดกับมีเจ็ดหยังสี่กับมีสี่หยัง
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า
แมน
สี่สอง สี่หก สี่แปด สี่ศูนย์
แมน
โอ้ย ได้รับปริญญาเอกแล้วเซียนส่อง <laughs>
นั่นแหละเมื่อวานมันก็ออกอยู่เด้อมาออกสองคู่ก็เด้อเก้าเจ็ดกับยัง
โอ้บ่พ่อ
แม่นก็มาออกอยู่สองคู่ว่านนี่เออเจ็ดห้ากับเก้าเจ็ด
ค่ะ
อืมก็มาอยู่เด้เห็นว่ามันมาเห็นว่ามันบอกมือแรกหลายประเด็นมันก็มาคู่หนึ่งมือมาสองก็มาสองคู่อยู่เด้
ค่ะพ่อ
นั่นแหละไปซื้อน้ำกับพ่อได้แก้วอยู่ดอก
ค่ะ
บ่ไปใส่หรอกมันออกอยู่ในหม่องนี่ล่ะคันบ่เคยคันมันเคยออกบ่ออกมือหนึ่งมือสองมามันก็ออกเพื่อโปรดจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไข่ของมันอยู่เลยฮานอยนี่เสื้อถือได้อยู่ดอกฮานอยมันดีอยู่โตกบานน้ำมันอยู่ขันเจ้าก็ได้
จ้าพ่อ
แต่ว่าซื้ออะไรก็ปวดหัววิ่ง
<laughs> มันได้นั่งได้เบิ่งได้ลุ้นโดนโพดติมันหลายอันติ
เออมันก็มันรุ่นพอนักเที่ยวกับนั่งข้องยางแซงอยู่กองกอมร่องกอมลงหัว
<laughs>
เย็นจะนอนนี่ก็ยางเป็นหลังกอมไปละห่วยเอ๊ะบ่เท่แล้วก็เลยว่า
จ้า
อืมเลยหยุด
ต้องพักไว้แน่ติ
อืมพักไว้แน่ลาวขันบ่มักอีหลีก็บ่บ่เล่นดินี่
ค่ะ
อืมและมื้อนวดได้มาอีหลีจังเสียงเบิ่ง
จ้าพ่อ
ร้อยสองร้อยก็แล้วจบเพราะว่ามันมันมันบ่ได้หลายอย่างหรอกเพราะว่าช่วงนี้งานมันเข้าหลายไง
โอ้เอ่อรับทรัพย์จากไอ้งานหลักอยู่แล้วติ
แม่นบัดมัน
อืม
โชคตัวนี้เฮามันก็บ่บ่บ่มาปานใดนะ
โอ้แม่นอยู่ดอกไผสิไปได้สองชั้นสามชั้นตลอดเนาะบ่เป็นไปบ่ได้เดะ
เออกันนั่นเนี่ยคือช่วงแรกๆที่มันเข้าฤดูนั่นก็ช่วงนั้นดวงก็มันก็มันมาดวงมันมาช่วงนั้นดวงมันเต็มไง
ค่ะค่ะ
บาดนี้งานเฮามันก็บ่ค่อยบ่บ่ค่อยมีหลายคือซุมื้อนี้นะ
จ้าพ่อ
อืมมันบ่ได้จากตรงนั้นมันก็บ่ได้จากตรงนี้มันบ่ได้จากตรงนี้มันก็บ่ได้จากตรงนั้นนี่นะ
อืมแม่นอยู่ดอกมันสิเป็นซั้นล่ะ
เออมันก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะ
ค่ะ
อันแหละจังว่ากันบอก เอฟ ซี อยู่ว่ากันไปกันได้น้อยแล้วก็อย่าไปซื้อเหล้าเอาเงินซะก่อน
ค่ะพ่อ
เออหยุดเนี่ยคันบ่ได้น้อยก็ไปเอาเหล้าจักน้อยพอได้ทุนคืนแต่มันเข้าใช่ไหม
ค่ะ
เอาไปลูบซะมันหลายบ่ได้เด้เศรษฐกิจอย่างนี้หาเงินยากซุมื้อนี่
แม่นอยู่พ่อ
เออมันบ่แม่นแนวไปหาซะมันปานใดเด้ถึงว่าที่ถึงว่าเราจะชอบแล้วก็ต้องตัดใจ
ค่ะ
เคยซื้อสองร้อยก็ซื้อห้าสิบซื้อเศร้าไปนั่นแหละ
แม่นจ้า
อืม รอจังหวะ จังหวะมันมา มันสิฮู้ดอกจังหวะมามีโชคมีลาภน่ะมันสิบ่ เอ่อความคิดก็สินิ่งมันสิบ่หุนหันพลันแล่นมันสิบ่เครียดไว้มันไผเอาให้ก็ซื่อๆก็บ่เครียด
ค่ะ
คันสมมุติว่าช่วงไหนดวงเฮาบ่ดีถ้ามีไผมาเว้าสู้แล้วมันอยากวือใส่เขาโลดเด้
ค่ะพ่อ
นั่นช่วงนั้นถือว่าดวงไม่ดี
อืม
ถ้าวันใดตื่นขึ้นมาล่ะอารมณ์ดีเข้าห้องน้ำก็ร้องเพลงอาบน้ำก็เออร้องเพลงไปนำนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ก็นั่นแหละแสดงว่าช่วงนั้นโซ่เขามีโซ่เขาเข้า
ค่ะพ่อ
ทำอะไรก็สบายใจ ไม่หงุดหงิด ไผบอกยังให้กะหัวกะยิ้ม คุยไปม่วนไปนั่นช่วงนั้นดวงเข้า
ค่ะ
ครับยามใดเขาบอกใจแน่เล็กน้อยได้ยินเพราะไม่หมอนี่ขึ้นใส่เขาโลดเด้
อืม
อ่ามันเป็นสั่นเนี่ยมันมันอยู่กับเอ่อ กิจวัตรประจำวันเขาซุมื้อแล้วเฮ็ดเขาทำมาตื่นขึ้นมาเนี่ย โอ้มื้อนี้ตื่นขึ้นมาคือสบายใจแต่นอคือโล่งแต่นอตื่นขึ้นมาเปิดห้างขึ้นเขาเอาเงินมาให้น่ะโอ้นั่นคือมื้อคือโอเคนะ
ค่ะค่ะ
อืมนั่นหากินลาบเลือดมื้อนั้นแต่เมื่อใดอาบน้ำแล้วเปิดบ้านขึ้นมาเปิดห้างก็ยังมานอนเฝ้าหน้าห้างยังไม่รถเขาจะขั้นละมื้อนั้นอย่าเครียด
อืม
อืม หายังก็บ่ได้ละมื้อนั้น
<laughs>
หาเงินได้ซื้อข้าวกินนี่ก็ยังบุญหัวแล้วนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวมันเป็นอย่างสั่นตัวนึงก็สิซ่อมซ่อมเจ้าของให้มันได้ เอฟซีก็ได้ซ่อมเบิ่ง วันนี้สบายใจวันนี้โอ้ชอบ น่าเล่นก็ค่อยเล่นค่อยเสี่ยงกันอยู่นะ
ค่ะ
อืม เนี่ยสิเป็นบุกมันหลายลุยมันหลาย แต่ดวงเขามาเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถือรางวัลที่หนึ่งบอก
ถูกต้องค่ะพ่อ
อืม เห็นบอกว่าวันก็ถือหกสิบหกสิบล้านเนาะ
อืม
เป๋าตังค์แล้วเขาเหมาไปผู้เดียวสิบใบเงินรางวัลที่หนึ่งเนาะ
โอ้ยโชคดีคักเนาะ
เออที่ใช่ยังไงเบิดหกสิบล้าน
เนาะ บ่โดนนี่พ่ออย่าว่าหลายเด้อคันใส่เล่นซื่อๆน่ะใส่เบิดอยู่เด้อ
ฮะ แม่นบ่เหรอ
โอ้ยอยากได้หยังซื้อเอาเบิดแหล้วเดือนเดียวก็ใช้เบิดที่หกสิบล้าน
โอ้ เอาเอาเอา เบิดตัวนี้ล่ะอวยพรก่อนมาเฮ็ดงานพอดี
รถพามาเด้พ่อ
นี่นี่กำลังมาพอดีนี่เดี๋ยว่
นี นี่ล่ะพอดีประจวบเหมาะพอดีนี่
เอาก่อน มันมาตึงโซ่
ค่ะ
ใช่ละเลขมัน เฮ้ยตองกับขังเด้อหนึ่ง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 สามหก
ไว้อีหลีบ่พ่อ
แมน
หนึ่งหนึ่งสามหกบ่
แมน
อืมงามงามเว้ยหนึ่งหนึ่งบ่ใส่ซะนะมื้อแรกนี่หนึ่งหนึ่งมาตรงกับ
เออ
ไอ้สูตรนี่พอดี
อ้าวโชคดี เอฟ ซี ก็ได้ทุกคู่ทุกคนมันหมานเหมือนแรงสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ